ตากูเล่น support บ้างเจอ ไป กระโดดตึ๊บ กลับไปกูแม่งไปเหี้ยรำคาญ <laughs> ขับก็รำคาญอ่ะ ให้มันปล่อยให้มันไปมันก็ตายกับเราโอ้โหหมกเม้น ไม่คิด เอาอีกและ <laughs> ยังไม่ทันได้ทำบ้าเลยนะฮะ ไปเกิดตรงนี้ดีกว่าวะ ทางน่าจะ work <laughs> เอาอีกแล้วไม่ขึ้นดิเอาอันนี้ดีกว่าเจ็ต นะ ขับอย่างอื่นบ้างขับฮอเบื่อแล้ว นี่คือการขับครั้งแรกในคลิปนี้ครับ เนี่ยนานๆที ยิงประกาศอิสรภาพ เติมกระสุนให้ตาม step ครับเท่าที่จำได้นั่นเด็ก ไป ไปครับบิน แก้วเอา สเวฟหมกเม้นครับ แน่ขับครั้งแรกก็งี้ อะไรมันจับตาจับตูดครับ โดนล็อกเป้าไว้ ล็อกเป้าล็อกเป้าเอา <laughs> โอ้ยโอ้ยมันเหมือนแบบมัน <laughs> จะล่มอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนต้นไม้ต้นไม้ยิ่งแข็งเนี่ย เฮ้ยเซฟ เชปะเชปะโอ้โหเชปะเชปะ ไอ้แฮกเหี้ย มาดิเฮ้ย support นะเว้ย support นะเว้ยมาให้ carry อ้าวชิบหายแล้วก็ไม่กูอยู่ข้างบน support จริงเว้ย อยู่ข้างบนน่ะ แล้วใครมันยิงวะฮะ สอยแม่ง ไอสัตว์มันยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงยิงเหรอ มึงยิงเหรอฮะกระสุนกูไม่ต้องห่วงกระสุนกูเยอะ หลับไปนะ จึ๊บจึ๊บ ใส่จึ๊บจึ๊บ แล้วลงไปจะเสียเลือดเท่าไหร่ หาตำแหน่งก่อน เดี๋ยว นอนนอนนอนเฮ้ย หอใครอ่ะ เอ้าปกติชี้มันจะขึ้นชื่อไหมเหรอ ทำไมนี้ไม่ขึ้นวะ เนี่ย support ตัวยิงครับ แล้วเตรียมตัวหลบขีปนาวุธแบบ <laughs> ยังไม่ทันได้พร้อมเลย โอ้โห พูดไปแป๊บเดียวอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ อ้าว เอาเลยครับเอาสักไม่ได้ตั้งโต๊ะ ติดเนิร์ด เอา แล้วมันใส่กระสุนตอนไหนวะ ไม่เห็นมันใส่เลย กึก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  กึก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  กึกกึกกึก support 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 ปาระเบิด ระเบิดไป ไม่มันต้องจอดตรงนี้ เอาไม่มันต้องอ๋อฮอใครเนี่ยไม่รู้ยิงหมด พังยิงไม่เข้ากูยิงฮอวะ แต่โล ใจเย็นครับคนไทย เฮ้ยคนไทย คนไทยเอา มึงเติมแม็กภาษาเหี้ยเลยเนี่ยกระสุนเท่าเดิมเนี่ย หลับไป เดี๋ยว สงสัย ทำยังไงดี นี่ก็คือการขี่เจ็ตครั้งที่สองครับ ไป โอ้ยสูงวะไป เอ้ยตึ๊ดตึ๊ด ยิงไปแต่ไกลครับแบบพวกมันงงกระสุนมาจากเหี้ยอะไรแบบนี้ โอ้โหนะฮะนะฮะโอ้โห โอ้ยกลางร่มเมื่อผมไม่กลางร่มหนึ่งตายแล้วนะ โอ้โหทุกทิศทุกทางทุกทิศทุกทาง โอ้โถ มันเหมือนกู ไม่เป็นประโยชน์ต่อทีมอะ ว่างั้นอะ ไหนดิค่า5ตาย10อะ อย่างน้อยสกอร์ยังดีกว่าไอ้ข้างบนเหรอ ข้างบนมันค่า3ตาย11อ้าว กูค่าดูนี่ขึ้นหอครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยลืมนับ นับแล้วแต่ลืม น่าจะครั้งที่4ครั้งที่5แล้วไปครับ บินดิเฮ้ย เอาอีกแล้วไม่บินเลยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ไปครับ แหม ไม่ทันใจเท่าเจ็ดหรอก เจ็ดยังเจ๋งเลยอีกโอ้ ไอ้จักกระลอดแกล้งอยู่ ไป เอ้ยขับบนน้ำ ขับบนน้ำ ขับลอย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 ผิวน้ำไว้ เล่นเล่นเล่น ทีมแพ้ก็ช่างมันไปอ่ะ ขนาดทั้งทีมเราอ่ะตัดตัดโอ้โหโดนเล็ง เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าโอ้โหรู้สึก เลือดเหลือขีดเดียว โอ้แม่เจ้าเลือดเหลือขีดเดียว เลือดเหลือขีดเดียว โอ้โห เราทำไว้ครับเผื่อเราตายเราจะได้เป็นประโยชน์นะครับ เผื่อศัตรูมาดักนะหรือว่าเพื่อนเรามาติดนั่นเองครับ ไป กูตายก็ช่างมันแล้ววะทีนี้ นะครับ ไอสัตว์ โอ้โหกูโดนมันสอยนัดเดียวก็ตายเนี่ย มุกเหม็นนะเด เฮ้ยฆ่าได้เฉยเลย <laughs> เด้ ไม่ธรรมดาครับเพราะมันพิเศษนั่นเอง แต่ตรงนี้ต้องการยามากอะ ต้องการยามากเลย โอ๊ยโอ๊ย กูช่วยพวกมึงไม่ได้ ขออภัย ขออภัยจริงๆต้องการยามากเลย หมอหมอมานี่หน่อยหมอ หมอหมอ หมอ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  ขอบใจเนี่ย เอา นั่งตาม เฮ้ย เอ้าชิบหายแล้วเอาอีกแล้ว กูตายอีกแล้ว อ๋อ เอาขอบคุณเพื่อนเอาแล้วนี่หน่วยอะไรเนี่ย ไม่เอาเนี่ยกูซ่อมรถถังดิเฮ้ย เอาไอสัตว์มึงนักวิ่งเหรอนักวิ่งเหรอฮะ นายเดี๋ยวเราซ่อมรถถังให้เพื่อน เราไป support Thailand เฮ้ย support มาไม่ทันเอ้ยยึด คันนี้ต้องเป็นของข้านั่นเด้ ใครจะขึ้นอ่ะ ใครจะถือใครจะขึ้นฮะ แล้วใครมันลุมยิงเยอะแยะวะ เอาเหรอฮะ อ่ะนอนลงทำไมนอนลงเหรอฮะมึงฟิตเหรอมึงฟิตเหรอ มึงฟิตเหรอฮะมึงฟิตเหรอ แน่จริงไม่เอาเดี๋ยวเฮ้ยวิ่งหนีกูทำไมวิ่งหนีกูทำไมเอาจริงนะเว้ย เอาจริงนะเว้ยเอาจริงนะเว้ยอะไร เด็กกูหยุดขี่รถเลย เห็นข้างหน้าแล้วมันแปลกๆกูหาลอยเป็นหน่วยพยาบาล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดเอาระเบิดชิบหายแล้วกูปาเล่นหมดละกูนึกว่ากูจะตายไงกูถึงปาเล่นเนี่ย แป้ง เฮ้ยพังเฉยเลย แม่ไม่ธรรมดาอีกอะ พอพิเศษสเตจเดิมอ้าวแล้วนี่หน่วยอะไรเนี่ยสไนเหรอ เนี่ยอะไรเนี่ยน้ำมันแกลลอนเหรอ จุด เอ้ยจุดจุดขอยึด โอ้โหอะไรมันยิงมาอะไรมันยิงมาฮะ จะไฟเหรอฮะจะไฟเหรอ กระสุนรีบเปลี่ยนเร็วดิเฮ้ย ทนไม่ไหวเนี่ย เอ้ยเอ้ย อ้าวชิบหายแล้วปืนร้อน เปลี่ยนแม็ก reload ยิง โอ้โหอย่างน้อยค่า10ตาย11อะวะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วกัน <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอยากไปเล่นเกมอื่นแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเริ่มหนักแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะลาแบบสุดสวยงามๆครับ งั้น ขอ ลาด้วยการขับเจ็ตไปแล้วกันนะครับ เอาไปยิงแม่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ อะไร support ครับแหม ยิงครับ ไม่สนใจครับแม่งจะโดนที่อะไร สวยงามมากนะครับ แม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย